กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับปังปังพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมและรับชมกันนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะพี่ๆ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับพี่ๆ ป่วยครับ วันนี้ก็ได้เหมาพระคุณป้าท่านหนึ่งมา1ชุดนะครับพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการที่1นะพี่ๆ รูปถ่ายนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆ ล้อ9นะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับสวยงามครับ มาชมรายละเอียดกันนะครับ เลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เหมาพระมา1ชุดนะพี่ๆ ไม่เยอะนะครับพี่ๆ เก่าๆเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบสนใจโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยงามครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆ รายการต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆ พิมพ์นิยมมั้งครับ น่าจะพิมพ์นิยมครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยครับ มาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะครับพี่ๆ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆ เลี่ยมกรอบเดิมๆเลยครับ ดูเนื้อหาผิวพรรณเอาเองเลยนะพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ เนื้อหาเอาเองเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับพี่ๆป่วยอะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่ๆสวยงามครับองค์นี้ เก่าๆเลยครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆสวยงามครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ นี่นะพี่ๆเหลี่ยมสามห่วงคลาสสิกหน่อยนะครับพี่ๆเม็ดกระดุม หนุมาน แผงฤทธิ์นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะพี่ๆไม่ทราบนะครับรุ่นใดนะครับ ดูนะพี่ๆเหลี่ยมคลาสสิกเลยนะครับสามห่วงนะครับ ใช้งานนะครับพี่ๆสภาพใช้งานนะครับ ดูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ข้างหลังมีจานนะพี่ๆดูนะครับ มีรอยจานนะครับ คลาสสิกครับ สวยงามครับองค์นี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆสวยงามครับ รายการต่อไปนะพี่ๆเหรียญพัด มงคลเทพมุนีนะครับพี่ๆวัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดนะครับ มาดูเนื้อหากันนะครับพี่ๆดูนะครับ เหรียญเดิมๆเลยครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดง ลมดำนะพี่ๆ สวยงามครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ รายการต่อไปนะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับพี่ๆ วัดอุดมคงคาสิริ เขต ใช่ไหมพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ มาดูเนื้อหากันนะครับ ดูผิวพรรณเอานะครับพี่ๆ ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆ เหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆ ราคาแบ่งปันแน่นอนครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ พระบ้านๆนะพี่ๆ ดูผิวพรรณเอานะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆ รูปหล่อนะครับพี่ๆ ไม่ทราบที่ใดนะครับพี่ๆ ไม่ทราบนะครับว่าออกที่ใดนะครับ หลวงพ่อโตปะครับ น้องก็มั่วๆครับ มาดูเนื้อหากันนะครับพี่ๆ ดูนะครับ ข้างหลังตอกว่ามนนะครับ ดูผิวพรรณเอานะพี่ๆ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ ทานโทษพี่ๆนะครับ ไม่ค่อยจะดีนะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยมีนะพี่ๆ ต่อไปนะครับ ฤาษีไม้แกะนะพี่ๆ แต่ไม่ทราบนะครับที่ใดนะครับ เก่าๆเลยนะพี่ๆ มาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะพี่ๆเก่าๆเลยนะครับ ไม่ทราบนะครับว่า ออกที่ใด ยังไงนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดรู้ทราบ หรือมีมุมมีทางโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆ ปึกๆเลยนะครับเนื้อหา เก่าแน่นอนครับพี่ๆ สวยงามครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆ ไม่ทราบนะครับว่ารุ่นนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใดรุ่นใดนะครับพี่ๆมาดูเนื้อหาครับ เนื้อหา มันๆเก่าๆเลยนะพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะพี่ๆดูนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ รายการต่อไปนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเขาเรียกว่า10 ทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะพี่ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ดูนะครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ สวยงามครับพระองค์นี้ พระเก่าเก็บนะครับพี่ๆ ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆสวยงามครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือ แอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆสวยงามครับองค์นี้ เก่าเก็บครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ที่ระลึก ฉลองพระประธาน วัดแจ้งนอก ในเมืองนครราชสีมานะครับ 2512 นะครับเหรียญนี้ เนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันครับ ดูนะครับ เหรียญเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ คมๆเลยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สวยงามครับ สวยงามครับคลาสสิกดีครับองค์นี้ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อปู่วัดโกงกางนะครับ2502นะครับพ.ศ.ลึกนะพี่ๆ เก่าแน่นอนครับพี่ๆมาชมรายละเอียดกันครับ ดูเนื้อหาเอานะครับ ปีลึกนะพี่ๆน่าสะสมน่าเก็บนะครับน่าใช้นะครับพี่ๆ สภาพเดิมๆเลยครับ02นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดทราบหรือ รู้ข้อมูลหรือ มีทางมีมุมโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องด้วยนะครับ02นะครับพ.ศ.ลึกครับพี่ๆสวยงามครับองค์นี้ ผิวเดิมๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปี37นะพี่ๆ ทรัพย์เพิ่มพูน ดูนะครับมาชม เนื้อหารายละเอียดกันนะครับ ดูนะครับคมๆเลยนะพี่ๆเหรียญนี้ ดูเส้นนะครับดู เส้นวิ่งเส้นอะไรนะพี่ๆเอาแค่ชอบนะครับ สวยงามครับองค์นี้ ดูนะครับ ปี37นะครับพี่ๆ เหรียญเดิมๆเลยครับ พระบ้านๆนะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้พระมาไม่เยอะนะพี่ๆ ไม่ค่อยจะดีด้วยครับเลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับพี่ๆมีป้าท่านหนึ่งครับ เขาเอามาให้ดูนะครับพี่ๆผมไม่ได้ออกไปหานะครับ ไม่ค่อยจะดีนะครับพี่ๆดูแลสุขภาพร่างกาย ตัวเองด้วยนะพี่ๆ รายการต่อไปนะครับ เหรียญร5นะพี่ๆ ปลาตะเพียนคู่นะครับตะเพียนคู่นะครับ เหรียญเดิมๆนะครับมาชมเนื้อหากันนะครับ มาชมเนื้อหากันนะครับดูนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเขียนว่า อะไรเนี่ยเซียนพระ2536ไม่ทราบนะครับรุ่นใดนะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดทราบหรือสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ กระเพียนคู่ เซียนพระ2536มหา มงคลเสาห้านะครับพี่ๆ เหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับผิวพรรณนะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆรายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆวัด แม่น้ำคูเก่านะครับพี่ๆ เหรียญเดิมๆเลยครับ รุ่นอรหันต์ สัมพุทโธ ดูนะครับ ดูผิวพรรณเอานะพี่ๆไม่ต้องบอกนะครับว่าพระบ้านนะพี่ๆเอาแค่ชอบนะครับดูผิวพรรณเอานะครับ สวยงามเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับ รายการต่อไปนะพี่ๆนางพญานะครับไม่ทราบนะครับว่าออกที่ใดนะพี่ๆลงท้องเก่าๆเลยนะครับพี่ๆมาดูเนื้อหากันนะครับ ลงท้องเก่าๆเลยนะครับพี่ๆ เล็บอาจจะเหลืองหน่อยนะพี่ๆไปลงขมิ้นไก่มานะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับ ดูนะครับเนื้อหามูลสารเอานะครับ สวยงามครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆด้วยนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับพี่ๆ พระผง ไม่ทราบนะครับว่ารุ่นใดนะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะพี่ๆ แต่มาดูเนื้อหากันนะครับ เนื้อหาฟูๆเลยนะพี่ๆดูเนื้อหามูลสารนะครับ ดูนะครับพี่ๆเอาแค่ชอบนะครับ ราคาแบ่งปันแน่นอนครับดูนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ดูนะพี่ๆ เนื้อฟูๆเลยนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ ใส่ตลับเดิมๆเลยนะครับพี่ๆแกะออกมานะครับ ดูนะครับมีคราบน้ำมนต์อยู่นะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆรายการต่อไปนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่ๆมาแบบคู่กันแบบนี้เลยนะครับ มาดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆ เนื้อแห้งๆมันๆเลยนะครับ เนื้อแตกๆแห้งๆมันๆเลยนะครับดูนะครับเอาแค่ชอบนะพี่ๆไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ดูนะครับพี่ๆดูเนื้อหามูลสารเอาเองเลยนะครับ ดูขอบข้างนะพี่ๆ แตกๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆสวยงามเลยครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะพี่ๆ สมเด็จวัดพับนะครับ นี่นะครับกุสมเด็จวัดพับนะครับ พิมพ์วันทาเสมาหมวกจีนนะครับเนื้อผง นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับดูนะครับ ดูเนื้อหามูลสารเอาเองเลยนะครับ พระอาจจะมีบิ่นบ้างนะพี่ๆดูนะครับ อาจจะเก็บไม่ดีครับแต่ดูเนื้อหาเอานะครับพี่ๆดูคาบกุคาบอะไรนะครับ มันครับองค์นี้ ดูคาบกงคาบกุนะครับคาบเบ้านะครับ เอาแค่ชอบนะพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามหรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องปังๆพระเครื่องไว้ด้วยนะครับพี่ๆมาดูรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หลังแม่ธรณีนะครับพี่ๆไม่ทราบนะครับออกปีใดนะครับ มาชมรายละเอียดกันนะครับ มาดูเนื้อหานะครับองค์นี้ มาดูเนื้อฟูๆเลยนะครับเนื้อสวยงามครับองค์นี้ ดูนะครับดูเนื้อหานะครับพี่ๆ ดูนะครับ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ เนื้อฟูๆเลยนะครับ สวยงามครับองค์นี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถาม หรือแอด ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ดูนะครับเนื้อหามันๆเลยนะครับ ดูคราบ เนื้อฟูๆคราบกงคราบกุนะครับพี่ๆอาจจะมีรอยบิ่นรอยชำรุดมั่งนะครับพี่ๆ ตามอายุไขนะครับ ธรรมดาธรรมชาติ เอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ ดูครับสวยงามครับองค์นี้ วันนี้ปังๆพระเครื่องก็ขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับ